สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเดิมอีกแล้วนะครับผมที่ Toyota Summit สาขาอ่อนนุชนะครับผม มีรถ ครัวอเนกประสงค์มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกคันนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นน่าสนใจมาก เพราะราคาไม่ถึงเดี๋ยวในเรื่องของตัวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด สองจุดสี่ วี นะครับผมก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชัน เช่นเดิมเดี๋ยวเราให้พนักงานที่พนักงานเบิร์ดลองดูในเรื่องของตัวสเปคนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับเบิร์ดช่วยเช่นเคยนะครับ คลิปต่อมาก็คือตัวนี้เป็น ฟอร์จูเนอร์ สีขาวมุกนะครับ ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ V นะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ก็ เรื่องเครื่องยนต์นี้ไม่ต้องไปกลัวเลยนะครับ ขับเคลื่อนดีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตัวดิส ก็จะเป็นดิสล้อหน้านะครับ ตัวนี้ ครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวข้างหลังจะเป็น drum นะครับ ตัวนี้เพื่อหนึ่งเลยในการเป็นรถที่ขนาดใหญ่ก็เลยต้องใช้ในการช่วยเบรกเยอะนะครับผม ตัวฝาท้ายนะครับ ก็เปิดออโต้นะครับผม นี่เลย นี่ เบาะหลังแถวที่สามนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับผม นี่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องร้อนนะครับ ยังไงก็เย็นหมด ครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่านะครับผม ก็ในส่วน ฟอร์จูเนอร์ ตัวนี้นะครับผมก็ภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ที่ดูหรูดูแพงหน่อยนะครับผมแล้วก็ หน้าจอเป็น ดี วี ดี นะครับผม ครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะมีในในความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวตัวช่วยการลื่นไถลนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะดีหน่อยในการลื่นไถลพวกฝนตกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็กุญแจจะเป็น push start นะครับแอร์ออโต้นะครับผม ก็ตอนนี้ราคาที่พี่ฟุกแจ้งไปนะครับ ไม่ไม่ถึงล้านนะ ราคาตอนนี้ไม่ถึงล้านนะพี่ ถือว่าคุ้มนะ คุ้ม ผมว่าคุ้ม รถปี สองพันสิบหก มาน้อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูราคานะครับว่าพี่ฟุกจะเปิดให้เท่าไหร่ดีกว่าครับผม
ครับก่อนครับก็ลูกค้าท่านใดที่มองรถครอบครัวนะครับคันนี้ไม่ถึงล้านเพียง เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมก็ราคาจับต้องได้ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านนะครับก็โดยสเปครวมๆเมื่อกี้ผู้เชี่ยวชาญอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามองดูแล้วว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าควรจะได้ไปใช้นะครับทัก inbox เข้ามาเลย หรือส่งข้อความอะไรต่างๆก็ได้ที่อยากรู้ข้อมูลสเปคเดี๋ยวทีมงานของเราจะให้ข้อมูลทั้งหมดส่วนเงื่อนไขการขายลูกค้าทักมาได้เลยครับว่าจะผ่อนเท่าไหร่ต่างๆหรือว่าจะดาวน์หรือไม่ดาวน์หรือจะปรึกษาเงื่อนไขเครดิตต่างๆเรายินดีให้บริการกับทีมออนไลน์เรานะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยรถคันนี้เดี๋ยวไว้ดูรถคันหน้าคลิปต่อไป ขอบคุณครับ